โอเคครับผมทุกคนก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยกันนะครับผมตอนนี้อยู่ผม Kaiser ทั้ง3กับเกม Minecraft ใน Minecraft เอาชีวิตรอด MOD The Series เองนะครับผม part นี้ก็เป็น ผมว่า shader มันจะ bug อะเดี๋ยวผมขออนุญาตปิด shader นะมันแสงเงามันแปลกๆอะ โอเคสำหรับ EP นะฮะ EP นี้เรานะครับ เราก็จะไปลงเหมืองกัน ซึ่งผมว่าเราต้องทำ pickaxe ในการลงเหมืองก่อน ซึ่งการลงเหมืองนะครับ เราต้องมี สิ่งของที่เรียกว่า pickaxe เอ้ย ลองหาของ mod ดีไหม ไม่รู้ว่าของ mod มันมี pickaxe อะไรบ้างที่แบบดูน่าใช้อะ pickaxe มันไม่มี pickaxe อะไรเลยเหรอ มีแต่ pickaxe ธรรมดาครับ ไม่ใช่ อันนี้มันกล่องกระสุน งั้นเราก็ต้องเอาอันนี้แหละไปลงก่อน แต่ผมจำไม่ได้ว่าเรามีเหล็กหรือเปล่า มีเหล็กไหมเอ่ย เรามีเหล็กไหม มีเศษเหล็กครับ ไม่รู้ว่าจะคราฟได้กี่อัน อันนี้อะไรอ่ะ โซนเมด คิจิตอ๋อ คิจิชอชอบทุยพูดไม่ชัดอีก บาย อันนี้มีแต่อาวุธครับ อันนี้อะไรอ่ะ What ไม่น่าใช้ครับ มันคราฟคืนไม่ได้เหรอ เออ ก็ได้นี่ ขาด ทำไมเสียงซอมบี้อยู่ใกล้ๆเนาะคนดู ไม่ผมช็อตก็ขออภัยแล้วกัน เพราะว่าผมก็ไม่ได้ยินเสียงตัวเอง ถ้ามันช็อตก็ขอโทษด้วยครับ ทำไมปลาแซลมอนมันนิ่งงั้นนะ โอ้ย เฮ้ย ตรงนี้มันมีถ้ำน่าสนใจครับ เฮ้ย ไม่โดน ไม่โดน โอเคครับ อ่ะ อ่ะ เหมือนเราจะมีเหมืองให้ลงนะครับ ดูซิว่า เราไม่มีท็อตด้วย ใส่กางเกงครับ อย่างน้อยมีเกาะ จะบ้า ผมต้องใช้โล่อะ เกือบตายแล้วกู เกือบตายแล้ว ไอ้บ้า มึงแหละบ้า อือหือ อ๋อมันจะมืดแล้ว เอ้าถ้ามีแค่นี้เองเหรอ ผมขอยืมบ้านนอนหน่อยนะครับ เนี่ยตรงเนี้ยมันมีรางแถวนี้แหละ งั้นเราต้องขุดไปหาเอาครับ เนี่ยผมจำได้ว่า EP ที่แล้วเนาะเวลาตอนเราสร้างบ้านขุดลงไปอ่ะ มันมีเหมือง มันมีเหมืองใต้ดินครับ นั่นน่ะ เห็นปะ แต่น่าจะอยู่ลึกอยู่ เราขุดไปเรื่อยๆแล้วกัน อ่ะ ธงท็อตก็อ๋อนี่ไงท็อต ไอ้บ้า นี่ เรียงไว้อย่างงี้ครับ สวยงาม ไป เจอทางแล้วครับ เป็นการเริ่มต้นที่ดี สวยงาม อันนี้เราไปด้วยไหม แล้วก็ ย่อครับเวลาตัด โอ้โห โหขยะเต็มตัว ช่างมันแล้วกัน ไปต่อครับ ใกล้แล้ว เลี้ยวขวา ใกล้ถึงแล้วครับ เหมือนว่าอยู่อีกไม่ไกลรู้ว่ามันอยู่ลึก ถ้าเราไปโผล่ในแมปเราขุดลงไปเลยครับ ขุดลึกลงไปอีก ไม่เจอเราขุดลงไปต่อครับ เพราะว่าเราต้องกินประทังชีวิต ชิบหายแล้วครับ นั่น ดีนะผมยังเอาไม้ขึ้นมาด้วย อ่ะ อันนี้เดี๋ยวถ้าเรามีโอกาสค่อยกลับมาครับ สำหรับทับการ enchant มาโผล่ละ นี่ไง อันนี้จำเป็นมากครับสำหรับการปั๊มลาวาเดี๋ยวผมขอไปด้วยหน่อย เอาไปอย่างน้อย5อันครับ วันนี้ไงเหล็ก เราต้องทิ้งอะไรสักอย่างหนึ่งบนมิวทิ้งไปเลยครับ อ่าฮะ ทีนี้ผมว่าเราต้อง คราฟสิ่งที่เรียกว่าท็อตสัก ทิ้งอะไรดี ทิ้งนี้แล้วกัน ปุ๊บ นี่ ไปเรื่อยๆครับ ติดหัว ไป เหมือนจะมี creeper ครับ ด้านหน้า คิดว่าเนียนเหรอ คิดว่าเนียนเหรอ หืม เดี๋ยวผมขอขุดก่อน อือฮึ เรียบร้อย เหมือนจะมีมอนอยู่ขวามือครับ ซ้ายมือก็มี อยู่ไหนอะ แปลว่ามันมีลงไปด้านล่างอีกใช่ไหม รำคาญ ร้องอะไรนักหนา ว่าด้านล่างน่าจะมีครับ เราขุดอันนี้ไปไหม หรือว่าค่อยกลับลงมา ค่อยกลับลงมาเอาดีกว่าเนาะ ตอนนี้เราขอแร่ที่จำเป็นกับเราครับ ฝั่งนู้นเรายังไม่ไปเนาะ อ๋อ มันคือนู่น โอเค งั้นก็ไปทางนี้เหมือนเดิมครับ ผมรำคาญนะมันเป็นเสียงแมงมุมอ่ะ ตันแล้วครับ งั้นเราต้องลงด้านล่างแล้วล่ะ ตรงนี้เหมือนจะ ด้านล่างเป็นรังแมงมุมครับ เอ้ย ไม่ใช่ เอ้า ทางไหนนะที่มันเป็นทางลงอ่ะ เดี๋ยวแป๊บผมขอต่อบล็อกไปก่อน เผื่อมีเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา อ๋อไม่มีว่ะ งั้นก็ขุดลงไปครับ อือฮึ ถือดาบไว้ ตรงนี้คืออะไรอ่ะ ไปครับ ดูนะครับว่า เราจะหลงในเหมืองนี้หรือเปล่า เสียงอยู่ใกล้ๆเนาะแต่ผมไม่เจอ ผมว่าเราได้หลงแน่ๆ มันติดล้าง นี่ไง สวยครับ ก็อย่างนี้ก็เราได้เปรียบดิ เนาะ เอาเวล เวลรัวๆ เอา ตัดอันนี้ออก โอเคครับ เดี๋ยวงั้นผมขอตัดแร่แบบให้คนดูแบบเพลินๆเลยแล้วกัน เดี๋ยวกลับมา
A few moments later.
ชิบหายแล้วครับคนดู ผมตาย แม่งเอ้ย แล้วอาวุธก็ไม่มีทีเนี้ย โอ้ มันอยู่ลึกด้วยครับ ประเด็นอะ ลงไปยังไงให้ไม่ตายเอา อุ้ย เหี้ยเหี้ย อยู่ไหนวะ ผมขุดไว้แถวๆนี้ นี่นี่นี่ แล้วผมจะลงไปยังไงให้มันไม่ตายอ่ะ โอ้โห ผมต้องมาเดินหลงอีก หาทางที่เลี้ยวขวาไปได้ มันจะอยู่ฝั่งนู้นน่ะ มันต้องลงหาทางไอ้ที่ลงไปด้านล่างครับ ชิบหายแล้ว 3 2 1 โอเค ถ้าของหายผมร้องอ่ะ ลงไงวะ เอาทางลงอยู่ตรงไหนนะ ว่าแล้วต้องหลง ชิบหายแล้วครับ ผมหลง เวรแล้วครับคุณดู อันนี้ที่แรก เจอ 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 แล้วเมื่อกี้ไอ้ creeper มัน drop ระเบิดมาครับ แต่ของในตัวผมเต็มแล้วอ่ะ โอเคผมว่า ผมขอขุดแค่ฐานอันสุดท้ายละ แล้วเราขึ้นไปกันเถอะ ไปครับ ขึ้นไปกันเถอะ ก่อนที่เราจะไม่ได้ของ แล้วเราวิ่งมาจากทางไหนนะ วิ่งมาจากทางนี้ครับ เดี๋ยว part หน้าเรารอของเราเต็มก่อนเราค่อยกลับมา ไม่ใช่ดิ เรามาจากทางมืดมืด มืดมืด ทางนี้ทางนี้ หุย แต่มันไม่เอาไม่ได้เนาะตรงเนี้ย ขอเอาก่อน สวยงามครับ ตรงนี้ด้วย โอเคผมว่าน่าจะหมดแล้วล่ะ ไปครับ มันอยู่ทางไหนอะ ชิบหายแล้วผมจะหลงเหรอ ไม่อยากขุดขึ้นไปเดี๋ยวมันหลง เรามาจากแถวๆนี้แหละ เนี่ยแถวๆนี้มันจะมีทางขึ้นอ่ะ อ่ะเนี่ยทางเนี้ยทางเนี้ย อันไหนอันนี้นี่นี่ ต่อขึ้นไปเลย แล้วก็ ไปครับ ตรงนู้น เราต้องกลับไปหาตรงที่มันมีน้ำ ไม่ใช่ทางนี้ ด้านบนก็น่าจะฝั่งนี้ ไม่ใช่ ฝั่งมืดๆอ่ะ เอาฝั่งนู้นครับ นี่ นี่เราขึ้นไปกัน ขึ้นไปกันครับ ไม่งั้นเราตายแน่ๆ
A few moments later.
เฮ้ย ขึ้นมาได้แล้วครับ โอ้โห กว่าจะขึ้นมาได้ เอาซะเกือบแย่ แล้วมันมี drop ระเบิดมาด้วยอ่ะ creeper งั้นผมว่าอนาคตเราต้องทำฟาร์ม monster แล้วครับ ว่ามันจำเป็นอ่ะ มันมีแบบระเบิดแบบไว้โยนอ่ะ เข้าใจไหมระเบิดแบบปลา ปุ๊บ ไป เดี๋ยวเราเอาของไปเก็บในบ้านก่อน โอ้ยโอ้ย อ่ะ ว่าเราต้องทำกล่องไว้ในบ้านได้แล้วนะ นี่ครับ คราฟกล่องไว้ครับ อ่ะ แล้วก็ วางกล่องไว้เลยครับ มันบั๊กอีกแล้ว ไม่เป็นไรครับ เก็บไป เก็บไปก่อน เดี๋ยวเวลาจะเอาค่อยมาคัดเอาอีกที อ่ะ ลงเหมืองก็ได้มาประมาณนี้แล้วครับ ก็ไม่ได้น้อย แต่ก็ไม่ได้มาก อ่ะฮะ โอเคครับ โอเค ผมว่าสำหรับคลิปนี้ผมขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกัน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย